เถ้าแก่พามาตลาดนัดคลองถมเกาหลีนะครับ <laughs> 사모님 해요? 올려요?
나, 나.
ไวกิ้ง
오. 월미도 가겠다, 월미도, 월미도.
หมวก ผ้าพันคอ
이거 뭐야?
생선.
아, 키우는 건가 보다.
อ๋อ ตัวเท่าไหร่
집에 이거 어항, 어항. 이게 어항에다 키우는 거.
이거 얼마요?
자, 두 마리 남았어. 빨리 잡아.
얘도 봐, 애들 봐, 애들 봐. 뭐, 어디, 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 어디.
อุ้ย โอ้ย ทำไมได้เยอะจังเลยเนี่ย เต็ม โอ้ โอ้ 많아요.
다 잡으면 땡긴 거야.
โอ้ โอ้ ปลาลูกโป่ง Gift shop
เขาปาลูกโป่งนะ
โอ้โห 10,000 วอนแค่นั้นนะ
ฮะ
แพงเกิน อะไรล่ะนี่ โห แค่นี้ 10,000 วอนครับ อื้อหือ อะไรเนี่ย โอ้ 금, 금. 사모님, 금, 금 사요? 금.
เท่าไหร่วะ
สร้อยแหวน สร้อยเลส อุ้ย เนี่ยเลสสวยอยู่นะเนี่ย
네, 구경하세요. 오늘 세일 많이 합니다.
해볼래?
ปลาลูกโป่ง
아, 이렇게 가지고 노는가 봐. 이거 할래?
아니에요.
근데 거긴 딱딱하네.
백국 사요, 이거. อะไรน่ะ หาดคลองถม นู่นเนกกี้ ต้องเสื้อนู่นเรา
방향 반대로 돌고 있는 것 같은데?
반팔티다.
옷 운동, 옷 운동요?
10,000원.
운동 옷.
10,000원, 10,000원.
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 เฮ้ยเน็กกี้กางเกงออกกำลังกายเนี่ย
ออกกำลังกาย
เออ10,000 วอนเอง 운동 옷 นี่ ได้ยูนี่เน็กกี้ เอาไปออกกำลังกาย
เหมือนวันนั้น
เออ จะไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์วิ่ง
เกงใน
เอออุ้ยสวยนะนี่เปรม여자요? 아니. โอ้เน็กสวยนะเน็กนี่
파티를 왜 해?
นี่คลองถมเกาหลีครับคลองถม